คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อระลึกถึงคนที่จากไปสู่แดนไกล และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เธอจะกลับมา แตงกวา รักการงาน
บอกเลยว่า ครั้งเดียว เอ้ยเราจะมาชิมกันเราจะมาชิมกัน
อ่า เอ สุดๆ เอาละฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านราเมงนะฮะ
Um we are in Japanese food and เรา บอกเลยว่า ครั้งเดียว รอบหน้าขอกินโฮเด้ง พูดแค่นี้อย่าพูดเสียงดังเขาเสียใจ
โฮไม่โฮ
โฮไม่โฮโฮไม่โฮโฮเด้งโฮโฮเด้งโฮเด้งโฮโฮเด้ง
โฮไม่โฮเด้ง โฮเด้
เส้นมาม่าสองหกบาท เอ้ยเราจะมาชิมกันเราจะมาชิมกันอียังไม่ต้องช้อนแต่ว่าซุปด้วยซุปด้วย
อามเฉลิมศรีเวอร์ เป็นไง
พูดไม่ได้เขากำลังมา แมคโดนัลด์ดีกว่า อร่อยอร่อยอร่อย อร่อย อร่อยจ้า
คาราเกะว่าไง
แกกันเถอะ
อ่าไหนนักเก็ตเป็นไง
สี่ชิ้นถ้วน
ห้าสิบบาท ตรงชิ้น
อร่อยอร่อยจ้า น้ำจิ้มน่าจะเด็ดแหละ เราคาดหวัง
เกิดมาไม่เคยกิน
กินราเม
ลาเมงเล
งเลย
ย
ฮู
เส้นที่เหมือนเชยก็กินเข้าปากไป โหเย่ สุดๆ
โมฟังกันตรึมบอกหนึ่งร้องทำนองสกา โมเดินอย่างงาเต้นสกาเนิน